พระพุทธบาทสูงค่า เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ฐานผลิตอุตสาหกรรม เกษตรนำล้ำแหล่งเที่ยว หนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดี ประเพณีตักบาตรดอกไม้งาม เหลืองอร่ามทุ่งทานตะวัน ลือลั่นเมืองชุมทาง
ไปเถอะไปไปเที่ยว ไปเถอะไปไปด้วยกัน
วัดพระพุทธบาท ราชวรมหาวิหาร
ได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจ
เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษ
เตรียมที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันเคยไป
ชนิดวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่ง สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าทรงธรรม
ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตก
มีรอยปูชนียสถานที่สำคัญคือ รอยพระพุทธบาท
เรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อน
ที่ประทับไว้บนแผ่นหินตามคติของคนโบราณกล่าวไว้ว่า
ได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปเป็นเนจร
หากได้มานมัสการรอยพระพุทธบาทนี้ครบ7 ครั้ง จะได้ไปจุติในสวงสวรรค์
เธอก็มีกระเป๋า
แม้ในชาติภพนี้
ฉันก็มี
อานิสงส์ผลบุญจะส่งให้ชีวิตมีความสำเร็จ
จะรอให้คนเขายืมทำไม
สมหวังในทุกประการ
เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเรา
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เป็นเขื่อนดินที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ได้ก่อสร้างขึ้นตามโครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสัก
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เล่นเลย
อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
อยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดเขื่อนเมื่อวันที่
จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คืนให้คนไท ย
25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2542 เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีบรรยากาศสวยงาม
เธอก็มีกระเป๋าแต่ฉันก็มีกระเป๋า จะรอให้คนเขายืมทำไม
และสามารถนั่งรถรางชมรอบๆสันเขื่อนได้
ใส่กระเป๋าของเรา
เหมาะสำหรับการพักผ่อนในวันหยุด
ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของ
จังหวัดสระบุรี เป็นแหล่งโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ อาทิเช่น บริษัทปูนซีเมนต์จำกัดมหาชน บริษัทไทยคลิกไฟเบอร์จำกัด และบริษัท TPI โพลีนจำกัด กะหรี่ปั๊บ เป็นของฝากยอดนิยมของจังหวัดสระบุรี จุดเด่นของกะหรี่ปั๊บที่นี่คือ ไส้อร่อย แป้งบางไม่อมน้ำมัน กรอบอร่อยตลอดทั้งวัน และยังขายในราคาถูก ประเพณีตักบาตรดอกไม้ นับว่าเป็นประเพณีที่สำคัญของอำเภอพระพุทธบาท โดยถือเอาวันเข้าพรรษา ในวันแรม1 ค่ำเดือน 8 ของทุกปี กำหนดให้มีงานตักบาตรดอกไม้ ประชาชนพากันไปเก็บดอกไม้ชนิดหนึ่ง มีลักษณะคล้ายต้นกระชาย หรือต้นขมิ้น มีสีเหลือง หรือดอกสีขาว เรียกว่าดอกเข้าพรรษา มีเฉพาะในช่วงเข้าพรรษาที่จังหวัดสระบุรีเพียงจังหวัดเดียวเท่านั้น
ในบ้านของเราเอง
สายลมพัดอ่อนๆ แสงแดดเจิดจ้า
ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไปเถอะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจ
สะท้อนความสดใสของดอกทานตะวัน ที่บานสะพรั่งไปทั่วทั้งท้องทุ่งทานตะวันอันเลื่องชื่อของจังหวัดสระบุร
เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถี อะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป
สถานีรถไฟแก่งคอย เป็นสถานีรถไฟเก่าแก่
ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อน
ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ของกำลังทหารไทยและญี่ปุ่น
ได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปเป็นเนจร
ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม
จังหวัดสระบุรี เป็นจังหวัดที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์
เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป
พร้อมด้วยวิถีชีวิตอันหลากหลาย
ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม
มั่นคง ด้วยวัฒนธรรมที่โดดเด่น
ในบ้านของเรา
แม้กระทั่งผืนป่าและสายน้ำ ก็ยิ่งใหญ่งดงาม โดยมีเกษตรกรรมเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญ
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลย
และสำหรับด้านการท่องเที่ยว
อยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่
จังหวัดสระบุรี ก็มีความโดดเด่น
จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือไม่คนไท
ทั้งทางโบราณสถาน ประวัติศาสตร์ อีกทั้งทางธรรมชาติที่สวยงามน่าสนใจ
ย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง รอเราพูดภาษา
วันจันทร์ฉันคอยอยู่วันอังคารก็คอยดูดูดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อี กี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
เราชาวสระบุรี ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือนทุกท่าน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย และแสดงความเป็นสยามเมืองยิ้มจากน้ำใจจริง